อย่าอย่าเพิ่งจับ
ที่เขาแย่งว่ารัก
อ่าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ พักซิกแซกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแค่ไป
ดังดอกไม้
ย่า อาเว ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
แต่กิ่ง
พักซิกแซกหนึ่งสองสามสี่
ดิดอก
ย่าย่าแค่ไป
ล้อมาแลงมา
เยี่ยมมาก
ตัวจัง
ห้าหกเจ็ดแปด ครับ ย่า up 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 ครับนี่คือของชมรมหมู่บ้านลุมพินี ครับจังหวัดไจท์แปด จ้ะ ครับฝึกสอนมาแล้วสองเดือนครับก็ได้เริ่มเก่งแล้ว จ้ะ เอ๊ะ
ให้เขาเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโฮฮิวสามสี่
เหลือเอาไว้แค่เพียง
จ้ะ พักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รู้ตัวมั้งไหม
จ้ะมีความพร้อมเพรียงความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน จ้ะจ้ะ เอ๊ะเอ๊ะ หากวิดีโอนี้ได้แพร่ภาพออกไปและท่านชมเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขภาพครับ ห้าหกเจ็ดแปดโฮฮิวสามสี่ พักซิกแซกหนึ่งสองสาม